สวัสดีครับ พบกับช่วง Best Keyword Review อ่าครับผม ตอนนี้เราก็จะมารีวิวตัว Asus Vivobook Pro นะครับ ตัวนี้จะเป็นจอ สิบสี่ นิ้ว โอ แอล อี ดี นะครับผมตัวงานประกอบของตัวเครื่องนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอลูมิเนียมนะครับ แล้วก็จะมี texture ของตัว Asus Vivobook ขึ้นมาด้านด้านด้านหลังเพจของตัวจอด้วยนะครับผม ตัวนี้ก็จะให้ texture สวยๆ ดู body โอเคเลย น้ำหนักเครื่องนะครับอยู่ประมาณ หนึ่งจุดสี่ กิโลกรัมนะครับผม ตัวนี้จะมีช่องรูระบายอากาศอยู่ตรงข้างจอนะครับเดี๋ยวต้องดูเพจอันนี้นะมันจะเป็นตัวรูระบายอากาศนะ ก็ตัวพัดลมก็จะให้มาเป็นพัดลมคู่เลยที่ด้านหลัง back plate ของตัวเครื่องเนี่ย ตัวนี้จะให้มาเป็นพัดลมคู่นะครับสองตัวเป็นตัวพัดลมระบายความร้อนสองตัวนะครับผม ก็ยังแนะนำว่าอย่าวางในที่ทึบบนเตียงบนผ้าผ้าห่มอะไรนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดพับไปปุ๊บตัวช่องระบายอากาศตรงนี้มันก็จะดูดลมเข้าไปไม่ได้นะครับ ครับผม หน้าจอนะครับ ตัวหน้าจอตัวนี้ก็จะเป็นจอ โอ แอล อี ดี L ตัว โอ แอล อี ดี เนี่ยจะมีความแตกต่างกับ แอล อี ดี อยู่มากพอสมควรเลย เพราะว่าจอ โอ แอล อี ดี มันจะให้สีที่ค่อนข้างชัด สีค่อนข้างสด ยิ่งถ้าเห็นชัดๆเลยก็อยากเป็นสีดำให้เราอย่างใช้จอ แอล อี ดี ปกติเนี่ยเวลาเราเปิดเป็นสีดำหรือว่าจอปิดไฟไปนะครับ เราก็ยังเห็นว่าความดำของมันยังมีความเป็นเทาอยู่บ้าง แต่ถ้าเป็นจอ โอ แอล อี ดี เนี่ยดำมันก็คือจะดำไปเลยนะครับ ส่วนสีอื่นๆก็อย่างที่บอกก็คือสีมันจะสดเนาะ สีมันก็จะสว่างแล้วก็สดกว่าสีจอ แอล อี ดี ทั่วไปนะครับ ด้วยความที่ว่ามันสีมันจะสดกว่า แอล อี ดี ธรรมดานะครับ คนส่วนใหญ่ก็จะค่อนข้างกังวลเรื่องของพอสีสดสีสว่างมากไปแล้วเนี่ย อาจจะทำให้เราปวดตามากไหม หรือว่าแสงมันจ้าเกินไปจะทำให้เราแบบตาใช้เป็นนานๆแล้วจะมีปัญหากับตัวเราหรือเปล่า ก็ตัวนี้จะเป็น low blue light นะครับ เขาจะลดเรื่องของแสงสีฟ้าของหน้าจอไว้อยู่แล้ว เราไม่ต้องห่วงเรื่องตรงนั้นเลย เขาตัดเรื่อง blue light มาแล้ว เขาตัดเรื่องของแสงสีฟ้ามาแล้ว ไม่ต้องห่วงเลยเรื่องของการใช้งานแล้ว มันจะเป็นมันจะทำให้เราแบบปวดตามากก็ไม่ต้องห่วงเลย เพราะยังไงมันตัดมาบ้างแล้วมันช่วยเราในระดับหนึ่งแล้วแน่นอนครับผมสเกลหน้าจอนะครับ resolution ตัวนี้จะมากับความละเอียดเกือบเกือบ ทู เค จะอยู่ที่ สองพันแปดร้อยแปดสิบคูณ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ นะครับ มันจะค่อนข้างเทียบกับตัว ทู เค ได้เลย แต่ยังไม่ได้ใช่ ทู เค นะครับ แล้วก็ไม่ใช่ Full เอช ดี ด้วย ส่วนใหญ่เราจะเจอสัดส่วนจอแบบ สิบหกต่อเก้า แต่ตัวนี้จะเป็น สิบหกต่อสี่ นะครับ อ่า มันก็เลยค่อนข้างเอี้ยวไปทางเป็น ทู เค ได้ด้วย แล้วก็กับกับตัวตัว resolution มันก็เลยทำให้มีความเป็น ทู เค ได้ครับผม กับตัวเฮิร์ตจอนะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ เก้าสิบ เฮิร์ตนะครับ ส่วนพอร์ตของตัวเครื่องนะครับ ก็ ฝั่งซ้ายมือตัวพอร์ตก็จะเป็น ยู เอส บี สองจุดศูนย์ สอง พอร์ตนะครับ แล้วก็ตัวไฟตัวไฟ แอล อี ดี ตัวสัญญาณนะครับ ที่จะแจ้งว่าเครื่องเสียบชาร์จอยู่หรือเปล่า หรือว่าชาร์จแบตไว้เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ฝั่งขวา ตัวนี้ก็จะเป็น ดี ซี อี หนึ่ง ก็คือสายชาร์จ สายสายรูชาร์จของตัวอะแดปเตอร์นั่นแหละ แล้วก็ พอร์ต ยู เอส บี สามจุด สามจุดสอง ตัวนี้เป็น ยู เอส บี สามจุดสอง นะ ฝั่งนี้เป็น สองจุดศูนย์ นะ อ่า แล้วก็ตัวนี้จะเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ อ่า เป็นเป็นพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับที่เบลอๆอยู่ <laughs> อ่า เป็น เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่ง พอร์ตนะครับ แล้วก็เป็น Type C ยู เอส บี Type C นะครับ หนึ่ง พอร์ต แล้วก็ตัวรองรับใส่ Micro เอส ดี card นะครับ แล้วก็ตัวแจ็คปกตินะ ซี พี ยู จะมาพร้อมกับ ซี พี ยู เป็น เอ เอ็ม ดี Ryzen เก้า นะครับ เป็น ซี พี ยู เอ เอ็ม ดี Ryzen เก้า นะ แล้วก็ได้แรมมาถึง สิบหก กิกเลย ดี ดี อาร์ สี่ นะครับ ตัวนี้ Max อยู่ที่ หก กิกนะ ก็คือจะส่วนใหญ่ไอ้ ซี พี ยู พวกนี้จะเพิ่มเพิ่มแรมไม่ค่อยได้นะครับ ตัว Storage นะครับ ตัวนี้จะมาเป็น ห้าร้อยสิบสอง กิก เอ็น วี เอ็ม อี เอ็ม ดอท ทู นะครับ ครับผม แล้วก็ตัว โอ เอส ระบบปฏิบัติการนะครับ จะให้พร้อมกับ Windows สิบ แล้วก็ให้ซอฟต์แวร์ของตัว Microsoft Office แท้มาด้วยนะครับ จะมีสัญลักษณ์ของตัวนี้นะ ครับผม ตัวนี้ก็สนนราคาอยู่ที่ สามหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบบาทครับ ยังไงผมขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ